สวัสดีครับผมวรวิทย์ในวันนี้ ผมก็มาเอาน้ำให้วัวนะครับ <laughs> โอ้ยน้ำเกือบเต็มนะครับเดี๋ยวส่องให้ดูนะครับ นี่เลยน้ำเต็มถังแล้วนะครับต่อไปก็จะกรอกใส่ไอ้ ถัง20ลิตรนะครับอันนี้ถัง200ลิตรถังน้ำ
มานี่แล้ว
อันนี้เป็นแกลลอนนะครับอันนี้ เต็มแล้ว
เอาลูกมาให้หน่อย
ฟ้าหายไปไหนหมดไม่รู้
นี่ หายอยู่กับลูก นะให้พ่อเลยนะให้พ่อ ให้พ่อเลย นะให้พ่อให้พ่อโอเค นะเร็วพ่อ อะไรเอ่ย ฮะ อะไรเอ่ย <laughs> เห็นตัวเองเหรอ จ้าเอ๋เหรอ อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานสวยๆยิ้มหวานหน่อย
ตอนนี้น้ำก็ได้แล้วนะครับประมาณ200ประมาณ300-400ลิตรนะครับโอเคเดี๋ยวไปกันเลยนะครับ
เอาอยู่ตรงนี้เอาน้ำลงไปเหรอ
ตอนนี้ก็ทำการกาลักน้ำนะครับ ที่จะปล่อยน้ำลงไปใน บ่อปูนนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณหลายนาทีอยู่นะครับ น่าจะ10นาทีนะครับก็จะหมดถังแต่ว่าเราสบายนะครับไม่ต้องยก ในนี้ปล่อยวัวไว้2ตัวนะครับ วัวของจงแล้วก็ชาโลเล่1ตัวนะครับให้มันอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูชัดๆนะครับ ด้วยถังน้ำก็จะใส่นี่ให้2ตัวนี้กินแล้วก็ อีก1 2 3 4 5 6 7 8 8แกลลอนนี้นะครับ เอาไปให้3ตัวบนเขานะครับสักพักจะพาไปดูนะครับ แต่ตอนนี้ระหว่างปล่อยน้ำเดี๋ยวพาไปดูวัว ชนตัวหนึ่งแล้วก็ชาโลเล่ตัวหนึ่งก่อนนะครับ
อุ้ยอุ้ย
นี่เลยนะครับวัวชนของจง ลูกผสมเหนือใต้นะครับ4 ปีกว่า เขาเล็กๆนะครับตัวนี้
มันโมโหหิวแน่เลยอ่ะ
เขาเล็กๆแหลมๆนะครับไม่แหลมนะครับแต่ว่าเล็กๆ ส่วนไอชาโลเล่ปีกว่านะครับตัวใหญ่มาก มันเป็นพันธุ์ตัวใหญ่นะครับพ่อก็ใหญ่แม่ก็ใหญ่ลูกก็ใหญ่ใหญ่นะครับ มีสัก5 ปีนี้โอ้โหใหญ่กว่าควายแน่นะครับ นี่โครงสร้างใหญ่กว่าตัวของจงเยอะแล้วนะครับ แค่กล้ามเนื้อยังไม่เยอะนะครับ ของจงนี้ก็เอาซ้อมเล่นๆหลายรอบแล้วนะครับ ก็พอชนได้อยู่นะครับ พอเอาไปชนกับของชาวบ้านได้นะครับ
ยอ เดี๋ยวพอดิไปดังๆไอ้เรียกแล้ว
เขาไม่ยาวมากนะครับ ในตอนนี้นะครับก็เอาน้ำอะไรลงเรียบร้อย ก็เอาหญ้าอันนี้คือกองหญ้านะครับ ใช่ มีหญ้าเนเปียแล้วก็มีข้าวโพดด้วยนะครับบดเรียบร้อยใส่ถุงดำใส่ถุงปุ๋ยนะครับ
เอ๊มาใส่เสื้อก่อนแล้ว
มักไว้นะครับแล้วก็ให้วัวพวกนี้กินครับ
มา
มีอยู่3ตัวนะครับบนเขาแห่งนี้ เลี้ยงมัดไว้3ตัวนี่คือไอ้เขียวนะครับรุ่นเดียวกับตัวของจงเมื่อกี้ เอาไว้ใกล้กันไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันชนกันนะครับ ก็เลยเอามาไว้ไกลๆกันนะครับ ข้างล่างนู่นนะครับข้างล่างเขานู่น ไอ้เขียวตัวนี้เนื้อไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับร่างกายดีไม่เท่าตัวของจงนะครับตัวนี้ มันจะเขียวๆเนื้อมันจะไม่แน่นเท่าของจงนะครับตัวนี้ ป่วยมานานไม่ได้ซ้อมเลยนะครับตัวนี้ ได้ซ้อมมาปีกว่าเขาไม่ยาวมากนะครับเขาสั้นๆคืบกว่าๆคืบนิดๆ นี่เลยมันกินอร่อยมากนะครับ อันนี้ผสมเลยนะครับข้าวโพดบดแล้วก็หญ้าเนเปียบดนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นหญ้าอย่างเดียวมันไม่กินนะครับก็เลยต้องผสมเข้าไป ข้าวโพดอย่างเดียวมันกินนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไม่กินหญ้านะครับ ก็นี่ก็ไอ้ดำนะครับเพิ่งเอามานะครับปีกว่าๆตัวกระปิดเดียวนะครับ ต้องเอามัดไว้แบบนี้นะครับ เพื่อที่มันจะได้ไม่ พันขาตัวเองนะครับเชือก นี่เลยปีกว่าตัวเท่านี้เอง ตัวนี้ทรงวัวใต้นะครับตัวนี้ เป็นลูกผสมนะครับไม่ใช่ใต้ร้อย
ใช่ผมไม่ยอมอยู่เลยอะ
รูปทรงเหมือนปู่มันนะครับตัวนี้ รูปทรงเหมือนพ่อของไอ้ตัวนี้ครับ
ดื้อนี่ไปอยู่ในรถไป ไปลึกเก็บข้าวผมไปเถอะ
เอามาก่อนเอามาก่อน ส่วนตัวนี้2 ปีแล้วนะครับตัวนี้ ตัวก็ไม่ใหญ่นะครับตัวเล็กๆไม่เล็กไม่ใหญ่ เขาแบ๊ๆหน่อยนะครับตัวนี้นี่เลย นั่นนั่นนั่นนะ
โอ้ยอย่ามันชนนะ
เกาเกาเกาให้มันโดนพวกยุงแมลงกัดนะครับมันก็เลยคันคันตัว เกาเกาเกา เกาเกา เอา2 ตัวเลย <laughs> ตัวเดียวพอ ยังเก่ายังเก่า ยังเก่าหมอสิ ไม่กล้าจับ
วายตีวัวได้ไง
โดย2ตัวใหญ่เนี่ยเกาได้นะครับมัน คุ้นชินนะครับแต่ตัวดำเล็กเนี่ยยังไม่คุ้นชินเท่าไหร่นะครับ เข้าใกล้ยังไม่ค่อยได้นะครับมันยังตื่นๆอยู่ เพิ่งมาได้ไม่กี่วันเองนะครับ 2-3 วันเองนะครับ อีกหน่อยก็เชื่องเหมือน2ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เอามาได้ เดือนกว่านะครับอีกตัวนี้ตัวแดงนี้เชื่องแล้วนะครับตัวดำก็อีกสักเดือนหนึ่งก็น่าจะเชื่องนะครับเล่นกับมันบ่อยๆนะครับ อะไร อ๋อ ไปเกาวัวอย่างเดียวนะครับ
อุ้ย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  จะถึงวัวแล้ว เอ๊ะ
โอเคคลิปนี้ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ มาเอาน้ำให้พวกวัวกินแล้วก็มาเล่นกับวัวแป๊บเดียวแค่นี้นะครับ ก็อาจจะแสบตานิดนึงนะครับตอนนี้เพราะว่าแสงแดดมันส่องใส่หน้าผากสะท้อนแสงไปกล้องเกือบพังแล้วนะครับตอนนี้ ไปวิ่งเล่นวิ่งเล่น
เฮ้ยเดี๋ยววัวนะ
ไปแล้วไปแล้ว โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับตอนนี้แดดก็เริ่มร้อนนะครับน่าจะสัก10 โมง 11 โมงนะครับเดี๋ยวผมก็จะกลับบ้านแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ นี้ก็ยังเจอลูกกับเมียไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่นะครับไว้ คราวหน้าคิดอะไรออกก่อนนะครับค่อยไปถ่ายให้เจอเยอะกว่านี้นะครับตอนนี้ก็แดดร้อนสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ